ไปเลย ด่านี่หว่า อ่ะ นี่ก็ กินไม่รู้จักอิ่ม มีสี่กระเพาะหรือไงฮะ
มามีหกกระทะ <laughs> อืม
ขอบคุณนายสาวะ
ครับ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
นายจะรับเราไปกินข้าวอีกปะ
ก็ได้นะแต่ต้องขออนุญาตนายเธอก่อนนะ
ถ้าคุณบัวอนุญาตแล้วนะก็ไม่มีใครว่าเราได้หรอกพรุ่งนี้เราจะขอคุณบัว
ก็ได้ นี่ฉันว่าจะรีบเข้าบ้านดีกว่านะแต่พรุ่งนี้เจอกัน เหมียว เหมียว เหมียว
ฮะ
คับใจอยู่ได้ยังไง
ไม่รู้
อ๋อไม่ใช่คือเมื่อกี้ที่ติดไว้ไง
ฮะ
ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ได้ยังไง
อ่ะ
เธอไปไหนมา
ก็คุณอ่านโทรมาบอกแล้วนี่คะ
โทรมาบอกกันตอนกินจะอิ่มแล้วเนี่ยนะ เธอรู้ไหมว่าทุกคนที่บ้านนี่เขาเป็นห่วง
ก็คุณอ่านเขาเป็นคนชวน ฉัน ถ้าไม่มีอะไรละฉันขึ้นข้างบนนะคะ
เธอไม่พอใจอะไรฉันบอกมาสิ เธอโกรธคุณหวานเขาเธอก็ไม่ควรที่จะมาพานลงที่ฉันสิ ฉันไม่ทำอะไรให้เธอฮะถึงได้คอยหลบหน้าหลบตาฉันอย่างเงี้ย
ก็เราไม่อยากเจอหน้านาย
ทำไม
ไม่รู้นะ
เออไม่ได้ในเผาบ้างมั้ง
ไม่อะเราเรียกให้พ่อนายคนเดียว
<laughs> งอนอะไรก็ไปฮะ
No ภาษาอังกฤษแปลว่าเปล่าค่ะ
อันนี้เอาเงี้ยไปทำให้เราแล้วนะ ทั้งหมด
พ่อนายบอกว่าให้เอาไปเก็บ อ๋อค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เมีย มานี่เลย เดี๋ยวถามเขาถามไปนะ ต้องเดี๋ยวฉันไม่พูดเร็วเท่าไหร่นะ แต่ว่าคนอื่นฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยแล้วเธอฟังรู้เรื่อง
รู้เรื่องสิพ่อนายคอบดนะพูดเร็วกว่าพ่อนายตั้งเยอะเลยยังฟังรู้เรื่องเลย แล้วตอนที่เรามาใหม่ๆนะก็มีพ่อนายคนเดียวแหละที่ฟังรู้เรื่องใช่ไหม
อืม แบบนั้นได้ ก็คือ
ใช่พ่อนายพ่อนายพูดถูกนะเราเข้าใจกันมากเลย
เห็นครูหวานชมมันตั้งใจเรียนเลยฮะ เอางี้ ลอง อ่านข่าวดูได้ไหม
ได้ได้ อะไร
นี่ยากนะ
อ๋อได้เลย ศิลปะสถานเอมเจริญกลุ่มบ้านครอบครัวของอจุดประ
เดี๋ยวอจุดเนี่ยเขาย่อมาจากอาจารย์
ทำไมอ่ะทำไมอจุดต้องเป็นอาจารย์ด้วยล่ะอจุดนะมีตั้งเยอะแยะ อุอีก็ได้อแอก็ได้อุอาก็ได้
เอาเป็นว่า อาจารย์แล้วกันนะ อาจารย์
โหไม่เห็นเคลียร์เลย ภาษาอังกฤษ อาจารย์ประเทือง
เดี๋ยว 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 ฟาลันอะไร ฟาลันนี่แกจะทำอะไรเอ้า นี่เขียนหน้าเขียนตาอะไรเนี่ยเขียนทำไม
โอ้ เราต้องปลอดภัยไว้ก่อน
ปลอดภัยไว้ก่อน ทำไมมีอะไรอ่ะฮะ
นายเนี่ย ตอนเนี้ยไอ้หัวหน้าโจรมันอยู่ที่เมืองกรูแล้วนะ
หัวหน้าโจร เฮ้ยก็นี่ก็อยู่ในห้องอยู่แล้วจะ เข้ามุมคุยอะไรกันอีกแล้วมาคุยกันสบายๆมาหัวหน้าโจรอะไรไหนว่ามาสิ
โอ้ย นี่ ก็ไอ้หัวหน้าโจรที่มาล่อขายยาเมาในป่านะ
แล้วไปเจอมานานหรือยัง
โอ้ยหลายอาทิตย์แล้วเราได้บอกนายไป แต่เมื่อคืนเนี้ย เจ้าปู่มาเข้าฝันเตือนเราไง
นายจำคนผิดหรือเปล่าฮะ
โอ้ยไม่ผิดหรอกนายเจ้าปูเราจำได้
เฮ้ยนี่ฉันไม่ได้หมายถึงเจ้าปูฉันหมายถึงหัวหน้าโจรอะไรที่ว่าไปเจอมาเนี่ยจำผิดหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ผิดหรอกนายเราจำได้หน้ามันอย่างนี้เลยมีคนเดียวนี่เหรอ นายต้องระวังตัวไว้นะ มันอาจจะมาเล่นงานเราก็ได้
ขอบใจ
ทำไมเราแต่งหน้าให้นะนาย
ไม่ต้อง ไม่เอานี่เดี๋ยวก่อนคุยเรื่องงานเรื่องการก่อนเราเตือนเพื่อนเราหรือยัง
เตือนแล้วมันถึงได้ปลอมตัวเป็นคนสวยไง
นี่แต่ฉันแนะนำนิดนึงนะว่าอย่าไปตื่นตูมไป กรุงเทพเนี่ยมันก็ออกตั้งกว้างใหญ่ มันไม่ใช่จะมาเจอกันง่ายๆหรอกนะ นิ่งๆไว้ก่อนแล้วกัน
โอ้ยแต่มันก็ไม่แน่นะนายถ้ามันจะตามล่าเรานะ ต้องหาเราเจอแน่เลยอ่ะ เนี่ยนะบางทีตอนเนี้ย มันอาจจะอยู่ใกล้ๆตัวเราก็ได้นะ
ฉันว่านายนี่คิดมากไปละมั้งฮะจะไประแวงอะไรขนาดนั้นเล่า
โทษทีนาย
เราต้องหาคนเพิ่มนะพี่ ไอ้สองตัวนั่นน่ะถูกจับไปอ่ะพวกฉันเนี่ยรับเละเลย
โถ่เอ้ยเงินน่ะจะเอาไหม ปล่อยของแค่นี้ทำบ่นไปได้
โธ่พี่ พักเนี่ยตำรวจมันจับตาอยู่ ไม่ง่ายมันเก่าแล้ว
เฮ้ยเปียก ตกลงว่าเราจะอยู่ที่นี่หรือหลังวัดดีวะ
โอ้ยพี่บ้านหลังวัดนี่จะไปอยู่มาเลยข้างบ้านเช่ามาเล่นบล็อกเด้งทุกวันเลยฉันกลัวตำรวจมันจะเลยมาถึงเราอ่ะที่นี่อ่ะเมื่อเดือนที่แล้วตำรวจไม่มากวนเลยอ่ะ
ตกลงอยู่ที่นี่ดี
ดีพี่ที่นี่
ได้ เอ้ยเอ็งสองคนช่วยระบายของให้หมดหมดนะวะนะ เอานี่ถ้าเอ็งระบายของหมดปุ๊บข้าจะหาเด็กมาเพิ่มให้ เฮ้ยมีอีกเรื่องโต
ครับพี่
เอ็งมานี่มานี่ เอ็งดูรูปไปสองคนนี้วะนะถ้าเอ็งเจอมันที่ไหนนะเอ็งลากคอมาให้กูสิปะ
เคยเห็นไหม
คุ้นๆเหมือนกันนะพี่ เฮ้ยมึงเคยเห็นไหมจอน
ไม่รู้เคยเจอที่ไหนป่ะ
เอางี้ถ้าเอ็งเจอมันแล้วเอ็งลากคอมาให้กูได้นะ ที่กูเป็นหนี้มึงค่าสนุกอ่ะ กูจะใช้มึงครึ่งหนึ่ง ไปเล่นต่อ ไป ไอ้เปียกมึงด่ากูก็ด่าขาดนี่เหรอฮะ เปียกน้องรักช่วยพี่หน่อยไว้น้อง
แฟชั่นเร่าร้อนในสีดำอมเขียว
ฮะ